บทที่สอง เรื่องเคมีที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโอลิโกแซคคาไรด์จัดทำโดยนางสาวนาริสา แองเออร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสี่ เลขที่ ยี่สิบเอ็ด กโอลิโกแซคคาไรด์ใช้เรียกชื่อกลุ่มของน้ำตาลที่ประกอบไปด้วยมอนอแซคคาไรด์ตั้งแต่ สอง โมเลกุลขึ้นไป แต่ไม่เกิน สิบ โมเลกุล แต่ที่พบมากในธรรมชาติจะมีอยู่ สอง ชนิดด้วยกันนั้น ก็คือ ไดแซคคาไรด์และไตรแซคคาไรด์ หนึ่ง ไดแซคคาไรด์หรือน้ำตาลโมเลกุลคู่ ประกอบด้วยน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวจำนวน สอง โมเลกุล จับกันด้วยพันธะไกลโคซิดิก ได้แก่ มอลโทส แลคโตส ซูโครส และเซลโลไบโอส หนึ่งจุดหนึ่ง มอลโทส หรือน้ำตาลมอลเป็นไดแซคคาไรด์ที่ได้มาจากการไฮโดรไลซิสของแป้ง ซึ่งพบในข้าวบาร์เลย์ที่กำลังงอก ซึ่งเกิดจากกลูโคสสองโมเลกุลเชื่อมต่อกันด้วยพันธะไกลโคซิดิก หนึ่งจุดสอง แลคโตส หรือน้ำตาลนม จะพบในน้ำนมวัวประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ และพบในน้ำนมคนประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แลคโตสบริสุทธิ์ได้มาจากหัวน้ำนมที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตเนยแข็ง ซึ่งแลคโตสเกิดจากการจับกันของกาแลคโตสกับกลูโคสด้วยพันธะไกลโคซิดชนิด บี ลบหนึ่ง สี่ และถูกสลายด้วยเอนไซม์แลคเทส หนึ่งจุดสาม ซูโครสหรือน้ำตาลทราย หรือน้ำตาลอ้อย จะพบในพืชหลายชนิด เช่น อ้อย หัวบีท และต้นเมเปิล เป็นต้น ซูโครสประกอบด้วยกลูโคสกับฟรักโตส จับกันด้วยพันธะไกลโคซิดิก หนึ่งจุดสี่ เซลโลไบโอส ได้จากการสลายเซลลูโลสโดยใช้กรดที่เจือจาง ซึ่งประกอบด้วยกลูโคสสองโมเลกุล จับกันด้วยพันธะไกลโคซิดิก เซลโลไบโอสจะไม่ถูกย่อยสลายด้วยเอนไซม์มอลเทส สอง ไตรแซคคาไรด์ ประกอบด้วยน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวจำนวน สาม โมเลกุล ที่พบในธรรมชาติ เช่น น้ำตาลราฟฟิโนส สองจุดหนึ่ง ลาฟิโนส เป็นคาร์โบไฮเดรตประเภทโอลิโกแซคคาไรด์ที่ประกอบด้วยน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว สาม โมเลกุล คือน้ำตาลกาแลคโทสต่อกับน้ำตาลซูโครสซึ่งเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ เชื่อมต่อกันด้วยพันธะไกลโคไซด์ สองจุดสอง สแตคิโอส เป็นคาร์โบไฮเดรตประเภทโอลิโกแซคคาไรด์ประกอบด้วยกาแลคโตส สอง โมเลกุล กลูโคส หนึ่ง โมเลกุล และฟรักโทส หนึ่ง โมเลกุล ตามลำดับ พบมากในถั่วเมล็ดแห้ง เช่น ถั่วลิสง และถั่วเหลือง ไม่สามารถถูกย่อยได้ในระบบทางเดินอาหารของมนุษย์ แหล่งที่มาจากของข้อมูลตามนี้เลยนะคะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม หากผิดพลาดประการใดเราขออภัยมา ณ ที่นี้นะคะ